สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องยางนะครับ ซึ่งยางคันนี้เป็น yokohama advan dB V552 ตัว Top Premium Comfort นะครับ ซึ่งเพิ่งตกรุ่นไปเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้ว แต่ว่ายางตัวนี้ยังมีขายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่าเฮ้ยยางตัวนี้น่าใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนพูดถึงรายละเอียด ข้างหน้ามีแอ่งน้ำเนอะเดี๋ยวลองลงแอ่งน้ำดูก่อนนะครับ ความเร็วประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งยางตัวนี้ผมใช้มาแล้วรู้สึกว่ามันรีดน้ำได้ดีนะ แล้วก็การเก็บเสียงดีด้วยนะครับ ความเร็วนี้ต่อเรา 50 นะครับ ลงแอ่งน้ำนะครับ นิ่งนะครับ ขอเบรกนิดนึง โอเค 40 นะครับ เนี่ยค่อนข้างจะนิ่ง ผมเคยขับตอนนั้นใช้ในเทียน่าก็ 60 70 ถ้าแอ่งน้ำแบบไม่เยอะมากนะ ค่อนข้างจะเรียกว่ารีดน้ำได้ดีเลยนะครับ เวลาฝนตกอะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเท้าความให้ฟังก่อนว่า V52 เนี่ยก็เป็นยางที่เราไม่ได้ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ Premium Comfort เนี่ย เราใช้มาทั้ง 3 ยี่ห้อนะครับ ที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นดังๆ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัว Michelin Primacy 4 ใน Corolla Altis นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว V52 ซึ่ง V52 ใช้ใน Teana ใช้ใน Pulsar แล้วก็มาใส่ใน Note ด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัว Turanza T005A ของ Bridgestone นะครับ ซึ่งใส่ Toyota Camry 3 ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเอาเฉพาะนิสัยยางอย่างเดียวนะครับ ผมประทับใจ V52 มากสุด คือ T05A ส่วนตัวผมนะ ต้องบอกส่วนตัวผมก่อนนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกว่านิ่มอ่ะ แต่มันเกาะนะครับ แต่มันเกาะ แล้วก็เรื่องของความคงทน durability เนี่ยค่อนข้างจะยาวนานกว่า เพราะ Bridgestone เนาะ ราคาเขาจะแพงกว่าคนอื่น แต่เขาจะใช้ได้ถึงประมาณ 4 ปีนะครับ แน่นอนว่าราคามันก็ plus ไปนะครับ ส่วนของ Michelin นะครับ Primacy 4 กับของตัว Yokohama V52 เนี่ยใกล้เคียงกันอยู่ประมาณสัก 3 ปี หรือว่า 3 ปีนิดๆเนี่ยกำลังดี ซึ่งราคา Michelin จะใกล้เคียงกับ Bridgestone แต่ราคา Yokohama จะหย่อนลงมาด้วยการทำตลาดของ Yokohama ในบ้านเรานะครับ โยโกของรุ่นนี้เนี่ยครับ V52 ทั้งหมดเลยเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะถ้าผมทราบนะคือ Made in Japan ไม่ว่าจะเป็นไซส์ 15 16 17 18 จะเป็น Made in Japan ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิ่งบนถนนความเร็วสูงนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ความเร็วปานกลางแล้วกันไม่ถึงสูงนะ เพราะว่าความเร็วที่เราจะใช้เนี่ยอยู่ในช่วงไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้อาจจะมีความสะเทือนมากกว่าของวิดีโอ Toyota Yaris ด้วยเหตุผลที่ว่าช่วงล่าง Nissan Note นะครับ ความเร็วต่ำจะมีอาการแบบตึงตังอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าลอยตัวไปแล้วผมว่าค่อนข้างจะดีขึ้นนะ อันนี้เป็นช่วงล่างที่เป็น character ของ Nissan อธิบายยังไงก็เรียกว่าอธิบายยากพอสมควรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Nissan Note ช่วงล่างเขาจะแอบแนวเกาะมากกว่าของ Almera 1.2 นะครับ แต่ว่าก็จะแข็งกว่าตัว Almera ตัว 1.0 Turbo ซึ่งจะอยู่ตรงกลางๆอ่ะ อันนี้ผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูนิสัยของยางนะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะลดเยอะพอสมควรบนถนนเส้นนี้ เพราะว่าตอนนี้ติดบ่ายละ สามารถจะดูบนหน้าจอของตัว Sound Meter ได้นะครับว่าเสียงอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งที่ผมได้พอทราบคร่าวๆก็อยู่ประมาณสัก 50 ปลายวิ่งถึงประมาณ 70 นะครับ ประมาณนั้นตอนนี้ความเร็วเริ่มลอยตัวถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่าเวลาผ่านรอยต่อถนนที่เป็นสะพานแบบนี้จะมีข้อต่อที่มันเป็นคอนกรีตผสมกับตัวโลหะนะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนขึ้นมาบ้างนะครับ ขึ้นมาบ้างไม่ได้แบบมากขนาดนั้นนะครับ แต่ส่วนในรอยต่อของคอนกรีตเนี่ยแบบนี้นะครับ ซึ่งถนนนี้ถนนของกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ประมาณนี้นะ มันก็จะมีแบบ รู้สึกอยู่บ้างนะครับ ถ้าเราแยกเฉพาะตัวยางนะ ตัวยางหมายถึงว่าตัว bumper เฉพาะตัว จากยางขึ้นมาที่ล้อเนี่ยนะครับ ก็คือการเก็บแรงเล็กๆเนี่ยครับรอยต่อเนี่ย ตัวยาง V52 ผมมองว่าเก็บรายละเอียดค่อนข้างจะดีนะ ถามว่าอ้าวแล้วมันดีกว่าตัว E70 AE3 AE51 หรือว่า E32 ของ Yokohama ตัวกลางหรือตัวล่างสุดของแบรนด์ไหม ผมมองว่า แอบใกล้นะส่วนตัว <laughs> ผมรู้สึกว่าแอบใกล้ แต่ว่า V52 เนี่ยจะมีเรียกว่าความแบบยังไงดีอะมันไม่ได้ถึงกับนุ่มมากขนาดแบบที่ว่ารู้สึกว่ามันนุ่มเป็นฟองน้ำอย่างนั้นไม่ใช่อะแต่จะมีอาการแบบนุ่มแล้ว elastic นิดๆจะหนึบๆนิดๆในตัวเนื้อยาง แล้วก็ในเรื่องของเสียงเนี่ยเขาพยายามจะแบบกลึกขึ้นมานิดเดียว แล้วก็ดับลงไปเลย ลองดูนะความเร็วผมจะเร่งถึง100นะครับ เห็นไหมตึกๆเบาๆนะครับ Sound Meter นี่อยู่ประมาณ60กว่าๆเองนะทั้งๆที่ Nissan Note ผมมองว่าไม่ได้เก็บเสียงดีอะไรมาก 80 นะครับ 85 นะครับ 90 นะครับ จะพยายามให้ถึง100ให้ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวโค้งยูเทิร์นข้างหน้าจะก่อนยูเทิร์นข้างหน้าจะมีขีดจำกัดความเร็วขีดขวางนะครับ แล้วก็จะเป็นยูเทิร์น ตอนนี้ 95 แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 96 97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เนี่ยรอยต่อสะพานประมาณนี้นะครับ ดังไหมเนี่ย 50 กว่าเองไม่ถึง 60 เลย 60 ว่า 60 ต้นก็ ส่วนตัวผมโอเคนะ เนี่ยการเก็บรอยประมาณนี้ของ V52 นะครับ แล้ว V52 เนี่ยจะมี เรียกว่านิสัยอีกอย่างหนึ่งนอกจากรีดน้ำดีแล้วเก็บเสียงดีแล้วก็คือในเรื่องของ การยึดเกาะเวลาเข้าโค้งนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ขวาสุดแล้วกันเพราะว่าคันนี้เป็นรถไซส์เล็กนะครับ แต่ขีดตรงนี้ดัง ดังเพราะ ช่วงล่างด้วยนะครับ คือช่วงล่าง character ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเข้ามา 30 นะครับ มีของข้างหลังนะก็เลยมีเสียง ยางไม่มีอาการดังลั่นเลย ไม่มีเลย ถ้าเทียบกับตอนเข้าโค้งของ Yaris ครับ ตัว Yoko E70C อันนั้นเริ่มมีอาการตะโกนว่าฉันเริ่มไม่ไหวแล้ว แต่ว่าอันนี้คือ นิ่งกริบนะครับ คือ V552 ตัวนี้ V52 แล้วราคาของไซส์ Eco Car เนี่ยเท่าไหร่นะครับ คันนี้ผม สอบถามร้านยางเนาะร้านเดียวกับที่เคยถามกับ ไซส์ของตัว Yaris นะครับ อยู่ที่ประมาณหมื่น ประมาณ11,000 12,000นะครับของไซส์ Eco Car นะครับไซส์15 นิ้ว 185 195 60 15 65 15 ประมาณนี้นะครับ ถามว่าน่าซื้อไหมถ้า เทียบกับคุณภาพของยางใกล้เคียงกับ E70C ของ Toyota Yaris ไหมผมตอบอย่างนี้ว่า tier ยางมันต่างกัน E70C เนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มเกือบจะล่างสุดของโยโกฮาม่าก่อนที่จะไปล่างกว่านั้นก็จะคือแบรนด์ Alliance ที่เป็นแบรนด์ลูกนะครับ ไล่มาถ้าผมจะไม่ผิดนะ ก็จะมีใกล้เคียงกันคือ AE51 ES32 นะครับ AE32 ก็นิยมพอสมควร แล้วก็ ตัวท็อปสุดก็คือ V52 ซึ่งเป็น top tier นะครับ แน่นอนว่ามันจะมีราคาต่างกันอยู่ราวๆสัก 2-3,000 บาทต่อไม่ขอโทษที ประมาณราวๆ 1-2,000 บาทต่อเส้นนะครับ ซึ่งทั้งเซตเนี่ยก็อาจจะมีส่วนต่างถึงราวๆ 4,000 บาทได้อยู่นะครับ การที่เราจะอัปเกรดยางจากไซส์ราคาประหยัดนะครับของแบรนด์มาถึงตัวพรีเมียม Top Comfort เนี่ยในราคาไซส์ ของ 15 เนี่ยผมมองว่าจ่าย 3-4 พันแล้วเราได้ความมั่นใจที่มากขึ้น แล้วก็การขับขี่ที่เนี้ยบขึ้นเนี่ยผมมองว่าก็น่าจ่ายนะ ถ้าคุณใช้รถเยอะนะครับ ถ้าใช้รถเยอะ อย่างผมเองเนี่ยผมใช้ประมาณสัก 2 ปี ผมก็ turn ถึง 40,000 โลเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าปีละ 20,000 โล แต่ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ประมาณสักปีละ 30,000 ก็คือ turn ยางเร็วขึ้น ผมมองว่าคุณภาพการขับขี่ก็น่าจะ turn มาด้วย เพราะว่าเราใช้รถเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้รถน้อยเนี่ยอาจจะไปยางตัวประหยัดก็ได้นะครับ เพราะว่า V52 ให้คุณได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเก็บรอยต่อที่ดี การเก็บเสียงที่ดีนะครับ รวมถึงการรีดน้ำที่ดี แน่นอนว่า รีดน้ำดีนะ ไม่ได้หมายถึงว่าการขับขี่แบบคม เรียกว่ายังไงดีนะมุดขณะที่ฝนตกกรณีฝนตกนี่ขอยกเว้นไว้ก่อน รีดน้ำก็คือลงแอ่งน้ำแล้วก็รีดออกประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าฝนตกเนี่ย การยึดเกาะให้แบบเนี้ยบกริบเลยเนี่ย คงต้องไปยางกลุ่มสปอร์ตอย่างเช่น Advan Sport นะครับ หรือว่า Pilot Sport ของทาง ค่ายมิชลินนะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Yokohama dB V552 ซึ่งเดี๋ยวอีกสักพักผมจะไปเปลี่ยนเป็น V553 นะครับแล้วเดี๋ยวจะอัดวิดีโอให้เทียบกันว่า V53 จะต่างกับ V52 มากน้อยแค่ไหน ซึ่งสิ่งที่ผมได้ทราบข้อมูลมาคือ V53 เขาจะโปรโมทในเรื่องของ การสึกหรอที่น้อยลงที่ช้าลงกว่า V52 ซึ่ง V52 ถ้าเกิดเราจะเทียบกับ Turanza T005A Turanza 6 ของ Bridgestone หรือว่า Michelin เนี่ยของโยโกกับ Michelin จะสึกหรอใกล้ๆกันก็คือเรา3ปีนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติของ Bridgestone เนี่ยจะอยู่ที่4ปีใช่ไหมแต่รอบนี้โยโกเขาบอกว่าเขาเก็บเสียงดีขึ้นเขาสึกหรอน้อยลงเสียงรบกวนน้อยลงซึ่งหลายๆอย่างเขาจะโอเคมากขึ้นแล้วก็ support รถยนต์ไฟฟ้าด้วยซึ่งประเด็นนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวเปลี่ยนยางแล้วเดี๋ยวผมจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับยังไงก็ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมมากๆเลยสวัสดีครับ